นี่คุณป๋อเป็นครีเอทีฟ ส่วนนี่ป๋าส่งเป็น Art Director และนี่ก็คือ
Hi, good morning everybody.
โอ้โห Good morning. uh, I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Oh yes, I'm fine. Thank you. And you? See you tomorrow. Goodbye. Okay.
อ่าเป็นแนวภาษาอังกฤษอ่าอย่างสีเหลือง
Yellow
อย่างมะม่วง
Mango เฮ้ย ปิ๊ปปี้ วันนี้จะได้งานไหมเนี่ยฮะ
โอเค โอเค I'm sorry ก็พูดภาษาไทยแล้วกันนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อปิดปี้ค่ะ หรือบางทีเพื่อนๆเนี่ยก็เรียกว่าปิ๊ดปิ๊ด หรือจะเรียกว่าปิ๊ดปิ๊ดก็ได้นะคะ
ปิดปี้
โอเคค่ะ ก็คืออย่างนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ฉันอยากให้พวกคุณเนี่ยช่วยทำหนังโฆษณาทีวี แล้วก็โฆษณาออนไลน์ ธุรกิจใหม่ของฉันค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ธุรกิจเบเกอรี่ค่ะ
อ๋อ เบเกอรี่
เป็นไง คุณทำได้ไหม
อ๋อได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ
ทำได้กับทำให้มันดีอ่ะ มันต่างกันนะ
ใช่ค่ะ ฉันอยากได้โฆษณาที่ดีเท่านั้น เพราะว่าตัวปิดปี้เองเนี่ยทำธุรกิจมาหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง อาหารเสริม ธุรกิจออนไลน์ อาหารเดลิเวอรี่ถ้วยถังกะละมังโต๊ะอู้ยทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่
ประสบความสำเร็จ
เจ๋งค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็หัวใจของการทำสื่อโฆษณานะครับ ก็ต้องทำให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนใจ หันมาได้รู้จักชื่นชอบ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ ของผู้ผลิตให้ได้มากที่สุดนี่แหละครับ ก็คือหน้าที่ของบริษัทผลิตสื่อโฆษณาอย่างพวกเรา ซึ่งแต่ละงานเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคและวิธีการที่แตกต่างกันไป เพื่อทำให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนใจสื่อโฆษณาชิ้นนั้นๆครับ
แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจสุดท้ายที่ปิดปี้เนี่ยต้องการจะพิสูจน์ตัวเองให้กับครอบครัวได้เห็นเพราะคุณทำได้ใช่ไหมคะ
เป็นไง ยังทำได้อยู่ไหม
ได้สิ ผมไหวอยู่แล้ว คอยดูได้เลยนะครับ คุณปี้ปี้
อืมปิดปิด
ปิดปี้ค่ะ
อ๋อปูดปาด
เอาที่สบายใจค่ะ
อ่า คุณปิดปี้ครับ คอยดูนะครับ ผมจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยโด่งดังมีชื่อเสียงยอดขายถล่มทลายให้ดูเป็นขวัญเรียม
ขวัญตา
ขวัญตาครับ
จะไปแผลเก่าทำไมหรอก
อืม
ร้านนี้มันไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลยไหวบัวเอ้ย
แม่
อร่อย
นี่สองสาวแม่ลูกดูอะไรนี่ดูอะไรนี่ดูอะไร
อะไร
แพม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 
อะไรวะ
โอ้ นี่มันพวกสาวๆวง เอ บี ซี สี่สิบแปด นี่พี่ม้า
อ่าไม่ใช่รูปอย่างเดียวนี่เขาขายรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นด้วยนะ <laughs> เอ้ยว้าวพระเจ้าโอ้โหมันช่างยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้
โอ้ยตามาหน้าอย่างแกนี่ไม่น่าจะเป็นแฟนคลับพวกวงเกิร์ลกรุ๊ปอะไรพวกนี้หรอกควรจะไปเป็นแฟนคลับพวกวงสาวสาวสาวซะมากกว่า
แก่แต่หน้าไงมันโดนแดดหัวใจข้างในมันไม่โดนแดด มีคอลลาเจนหล่อเลี้ยงปะโถ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าโอตาพันแท้เข้าใจไหม
เข้าใจรู้จักสิเมื่อตอนกลางวันเพิ่งกินเองที่เป็นเส้นๆไง
เออโอ้โหถ้าเอาไปเวฟแล้วมีน้ำด้วยนะโอ้โหก็เฮ้ย เอ๊ะมันโซบะ
รู้แล้ว
โอตะมันหมายถึงแฟนคลับพันธุ์แท้
โอ้แหม
พี่มาเนี่ยสาวๆวง เอ บี ซี สี่สิบแปด ของพี่มาเนี่ยหนูว่าไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูอ่ะก็ทำได้
พูดไปเล่นไหม
โอ้โห ใบบัว พอไหมพอไหม
พอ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 หยุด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 
ten
เฮ้ยพอ
eleven โอ้
เฮ้ย พอ
น่ารักละเสีย
ขึ้นเลยนะไม่ไม่ไม่มันในทางดีเลยเนี่ยคอหยุดเต้นดูแล้วมันหืเลยลืมภาพเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพจำก่อน เฮ้ย มาช่วยกันคิดดีกว่าว่า เนี่ยเขาเนี่ยขายทั้งรูปนะทั้งลายเซ็นครบทุกคนเลยนะสองหมื่นบาทน่าซื้อไหม
หูย
สองหมื่น โอ้ย
ตกใจอะไรกันเนี่ย
พี่ม้ามันแพงมากเลยนะคะนี่มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะเนี่ย
ใช่
ต้องคิดไม่เป็นด้วย
ถูกต้องเฮ้ย สองคนแม่ลูกคิดว่าฉันโง่
<laughs>
เฮ้ยป๋อถามจริงเคยมีประสบการณ์ในการทำโฆษณาเบเกอรี่มาก่อนป่ะ
ไม่มีอะป๋า
เอา แล้วไปพูดสมั่นหมอไปรับปากคุณปิ๊ดปี้ปิ๊ดไปรับปากคุณนิวไว้ทำแมวอะไร
โธ่ป๋าทำได้ไม่ได้ก็ต้องรับไว้ก่อนไหมอะตอนเนี้ยบริษัทเรายังไม่ค่อยมีงานอยู่ด้วย
เออก็จริงว่ะ
อืมแล้วอย่างเงี้ยป๋าเคยทำโฆษณาเบเกอรี่มาก่อนไหมอะ
เฮ้ย
โหทรงนี้ไม่เคยแน่นอนอะ
เคยดิ
จริงเหรอ
จริง
แล้วมันยากไหมอะป๋า
จะว่ายากมันก็ง่ายหรือจะว่าง่ายมันก็ยากเว้ย
แล้วตกลงมันง่ายหรือมันยากเนี่ย
<laughs> บางทีสิ่งที่เป็นความจริงอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิด ข้างนอกมันสุขใสแต่ข้างในตาติ้งโหน่ง รักสิบล้อต้องรอสิบโมง แม่คิ้วโก่ขวัญใจสิบล้อช่าช่าช่า
อะไรของป๋าเนี่ยมาเป็นเพลงเลยโอ้ย เนี่ยป๋าเราจะทำออกมาให้สวยๆแบบนี้ได้ไหมอะ เบเกอรี่แบบเขาดูแบบจัดวางอะไรดีมากเลย
โอ้ ยสบง
สบงสบาย
เร็วๆหนูหิวมากเลย
โอ้ยกินให้มันดีๆเป็นสาวเป็นแซ่
อืมโอ้ย
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
น่าจะเผ็ดกว่านี้หน่อยไหม
อืมทำไมไม่มาทำเผ็ดกว่านี้อ่ะ
กินแล้วผิวมันไม่ดีกินเผ็ดมากๆนะ
เฮ้ยมันขับถ่ายดีแม่
อ้าวตามา กินข้าวยัง
อืม
กินแล้ว
อืม กินแล้วทำไมท้องยังร้องแบบนี้อยู่ล่ะจ๊ะ
คือมันมันมันก็ร้องไปเรื่อยเปื่อยของมันนั่นแหละแหมปะโถเอ้ยบางทีคนเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำมันก็ร้องของมันไปเรื่อยอะเอ๊ะแบบนี้ไง
สรุปกินข้าวมาแล้วหรือยัง
ยังอะดิ
นั่นไง คิดไปแล้วไม่มีผิด
อืมอย่าบอกนะว่าเอาเงินไปซื้อรูปถ่ายของสาวๆ เอ บี ซี สี่สิบแปด อ่ะหืมนี่ไม่มีเงินกินข้าวเลยถูกใช่ไหม
โอ้แม่นถูกต้องเลย
เอาจริงๆนะตาม้าฉันเลยก็ไม่รู้ว่าฉันจะสงสารหรือว่าสมน้ำหน้าแกดีเนี่ยเอาเงินไปพ่ายพวกสาวๆนักร้องพวกนี้จะไม่มีเงินกินข้าว
แหม ก็มันอิ่มใจ แต่มันหิวท้องนะ
เออเอามากินข้าวเดี๋ยวตักข้าวให้
โอ้ยสาธุใจดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ้าว อันนั้น
นี่มันนี่
ไม่บรรยังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
ที่แม่หนูจะมา ไปกันใหญ่ละอ่ะ น่าจะเป็น
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไว้ก่อนผมไว้ก่อนคำแรก
เหมือนเป็นคำแรกของของวันอะหนูว่า
นี่นี่เอา
กะเพราไหมคะ
เชิญค่ะทุกคนเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ และนี่ก็คือ เบเกอรี่ที่ฉันทำเองค่ะ ตื่นเต้นไหมอยากเห็นยังอยากเห็นยังโอเคงั้นก็เชิญชมได้เลยค่ะ อึ้งไปเลยละสิ ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ได้ perfect เท่าไหร่ แต่อีกไม่นานรับรองว่ามันจะดูดีกว่านี้แน่นอน ตอนนี้ก็ให้พวกคุณเนี่ยทำโฆษณาโปรโมทไปก่อนเลย เนาะโอเคไหมคะ โอเค
อย่าลืมที่คุณรับปากเอาไว้อะ
รู้แล้วนะ ไม่ต้องย้ำมากก็ได้ ป๋า เห็นสภาพขนมของเราอะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว พูดเล่น เฮ้ย ไหวดิ เราเตรียมการไว้แล้ว นี่ ตอนนี้สั่งให้ที่รักเนี่ยเตรียมการพิเศษไว้เพื่องานนี้เลย
ที่รัก
ที่รัก come on come on ที่รัก
อะไรป๋าใครเป็นที่รักฮะพูดมันดีๆเลยนะ
บอก นี่ป๋าเนี่ยให้สองแม่ลูกตระกูลใบเนี่ยเตรียมของพิเศษไว้เพื่อโฆษณานี้เลย
จริงเหรอ
อืม
อยากเห็นแล้วอะผมขอดูหน่อยได้ไหมอะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวใบบัวเอามาให้ดูนะคะ
รับรองค่ะว่าพอคุณป๋อเห็นจะต้องอึ้งไปเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะง่าย
แต่สภาพอย่างนี้มันจะทำได้เหรอป๋า
เฮ้ย ไม่รู้ การทำสื่อโฆษณาบางครั้งเราก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษช่วยในการผลิตหรือในการถ่ายทำเพื่ออะไรเพื่อทำให้โฆษณาชิ้นนั้นมีภาพที่สวยงามดึงดูดและน่าสนใจต่อการรับชมครับจนบางทีผู้ผลิตสินค้าเนี่ยอาจมีข้อความแจ้งให้ผู้บริโภคทราบว่า ภาพที่ปรากฏอยู่ในสื่อโฆษณาเป็นภาพเพื่อใช้ในการโฆษณาเท่านั้น ซึ่งหมายถึงสินค้าหรือการให้บริการจริงๆเนี่ยอาจไม่เป็นเหมือนในสื่อโฆษณาก็ได้ ไม่ตรงปก
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
น้ำมันเครื่องใช้แล้วค่ะ
อืมน่ารักมาก
มาแล้วค่ะ โฟมโกนหนวดค่ะ
อืมเยี่ยม
เอาของพวกนี้มาทำไมคะ
ก็มาทำให้เบเกอรี่ของคุณดูดีขึ้นไงครับ
ถูกค่ะ แล้วมันใช้ได้เหรอคะ
ได้ดิครับเอาจริงนะเทคนิคเนี้ยคุณพ่อของคุณเนี่ยเป็นคนสอนผมเองตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำงานที่นี่
พ่อหนู
ใช่ อ่ะดูนะจ๊ะ
หืม
เป็นไงล่ะคะ
โอ้
ว้าวเหมือนฮอตช็อกโกแลตเลยค่ะ oh my god มันดูดีมากเลย
แต่ที่จริงมันคือน้ำมันเครื่องใช้แล้ว อืมดูนี่ดูนี่
โอ้ย มันเจ๋งมาก มันเหมือนวิปครีมเลยค่ะ
ใช่แต่ที่แท้มันคือครีมโกนหนวด
ใช่แล้ว
นี่แท็กติกของพ่อจริงๆเหรอคะเนี่ย
ใช่
พ่อคุณนี่เจ๋งมากเลยนะ
เฮ้ย ทุกคนขอโทษขอโทษจริงรถติดมากเลยโอ้โหเหนื่อยมากเลยถึงไหนกันแล้วเนี่ย
นี่ไงพร้อมจะขายแล้วเนี่ย
เฮ้ยขนมน่ากินจริงๆขอกินชิ้นนะ
อย่า
ไม่โถแค่นี้มันทำห่วงได้ไงวะฮะเราทำงานร่วมกันมาแค่ไหนแล้วฮะ
คือ
แค่นี้วะ โอ้ย เฮ้ย รสชาติมันแปลกๆนะ หรือหรือลิ้นมันยังไม่คุ้น นะอีกอีก
มีเบิ้ล
ทำไมมันแปลกๆรสชาติมันแปลกๆอ่ะ
ก็มันเป็นขนมราด น้ำมันเครื่องใช้แล้วอ่ะ
ฮะ
นี่กินเข้าไปเลยเหรอ มันเครื่อง บอก ไม่ทันอ่ะ
พี่ม้าไม่รู้
มา
เป็นอะไรเนี่ยต้องไปดู
รอดก็มันไม่ฟังอีลาข้างในมันไม่ห้ามก็ไม่เชื่อ
รอดไหมเนี่ยใครโทรตามรถพยาบาลรอเลยไหมอ่ะ
ไปโทรเลยไหมคะ
ไปแล้วไปไปดูแล้ว
ไปสิ
นี่ทุกคน นี่นี่นี่โฆษณาเบเกอรี่ที่บริษัทเราทำอะค่ะ on air แล้วโอ้โห โอ้ยดูสิไม่บอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วกับโฟมโกนหนวดอะ คุณบอกเก่งที่สุดเลยอะค่ะ
ออกมาเลยออกมาเลยจะเข้าไปหาคุณต่อเขาทำไมออกมายัง
นี่โอ้ยใบบัวไม่ต้องชมผมหรอกครับถ้าจะชมเนี่ยต้องชมป๋าส่งเลยเออเพราะเทคนิคทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคนิคของป๋า
โอ้ยป๋าเก่งที่สุดเลยค่ะ
นี่ชมพร้อมชิมไปด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนชมก็เฉยๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากได้รับคำชมให้มันชื่นใจเนี่ยจากจุมปุยของพี่
อะไรจะให้ชมอะไรล่ะก็มันเป็นหน้าที่ป๋าอยู่แล้วไม่ใช่หรอบ้ายอหรือไง
แหมก็อยากได้ความ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยคนเก่งคนดีที่ไหนเขาจะเที่ยวไปบอกคนนู้นคนนี้เขาฮะเคยได้ยินไหมปิดทองหลังแพะ
หลังพระ
นั่นแหละ
ทุกคนคะ
ชอบ
ทุกคนคะ
นี่มาแล้ว
ตอนนี้ยอดขายเบเกอรี่ของปิดปี้ค่ะเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะหลังจากที่เราปล่อยโฆษณาตัวนี้ออกไปทุกสื่อค่ะ
Yes
ยังไงนิวก็ต้องขอชื่นชมทุกๆคนเลยนะคะ
เป็นไงทีนี้จะเชื่อใจผมได้หรือยัง
ฉันเชื่อในทีมมากกว่า
อย่าเมาจ่ายคนเดียว ไอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะอ่ะใช่ใช่พี่มาเอง ฮะ มาแล้วเหรอเออเอ็งรออยู่ข้างหน้าแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปเอาเลย จ้าเออ
อะไรอะไรอะไร
ว้าว
อะไร
มาแล้วหูมือไม้เย็นไปหมดเลย
อะไรมา
รูปรูปรูป
รูป
โอ้ยมาเอาเอาดู
รีบใหญ่เลย
มัน มันดีใจขนาดนี้มันรูปอะไรอ่ะ
โอ้ยก็รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นของสาวๆวง เอ บี ซี สี่สิบแปด ไงคะ แกสั่งซื้อออนไลน์ไว้นะคะป๋าอืมเฮ้ยราคาต้องสองหมื่นบาทเนี่ย
สองหมื่นเหรอเฮ้ยนี่มันมันบ้านักร้องขนาดจ่ายซื้อรูปสองหมื่นเหรอ
มาแล้วมาแล้วทุกท่านทุกท่านเอ็งยืนหน่อยยืนหน่อยถือถือไว้หน่อย
โอ้ย
มาแล้ว
โอ้ย
อะไรเบอร์นั้นน่ะ
วางมากตามา
ขอให้ทุกท่านในที่นี้นะจงเป็นสักขีแม่ปิง
สักขีพยาน
สักขีพยาน
เออให้ให้พี่มาด้วยนะเปิดเปิดพร้อมกันได้เห็นพร้อมกันเลยเออ รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นทุกท่านเตรียมพับกบ
พบกับ
<laughs> รูปถ่ายและลายเซ็นของ A B C สี่สิบแปด
ไหนดูซิ
ว้าย
อะไรวะน่ะ
ใครรู้จักมั้งวะ
อืมไม่รู้จักอ่ะ
เฮ้ย
มันใช่เหรอใช่ใช่ เอ บี ซี เหรอ
ไม่ใช่ เอ บี ซี ดิเฮ้ยมันกอขอคออะไรเนี่ยใครวะ
ใครอะคะ
สองหมื่นเนี่ยนะ
สองหมื่นบาท ได้อะไรเนี่ย
โดนหลอกแล้วโดนหลอก
ตมาเอ้ยโดนหลอกไปแล้ว
สมน้ำหน้าจริงๆเลยแต่มาเนี่ยก็อยากจะบ้าพวกนักร้องพวกนี้ดีนักสองหมื่นเป็นไง
ใบบุญใจทำด้วยอะไรเนี่ยคนล้มแล้วมาซ้ำไอ้ป๋าขอเกาะหน่อยยืนไม่อยู่
พี่ม้าคะจะซื้อของออนไลน์ยุคนี้พี่ม้าต้องตรวจสอบผู้ขายให้มั่นใจก่อนนะคะถึงโอนเงินยื่นหมูยื่นแมวค่ะจะได้ปลอดภัยกว่า
อืม โดนหลอกขายของแบบนี้เนี่ยอย่าไปยอมนะคะพี่หมาต้องไปแจ้งความกับตำรวจด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แจ้งความไว้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อ ไม่ยากเลยค่ะนี่มีกูรูค่ะแม่หนูเลยเพราะว่าโดนหลอกขายมาเยอะ
ใช่โดนมาเยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนางใบบัวนี่หลอกด่าฉันอีกแล้วเหรอ
เปล่านะแม่
นี่นี่
ยังไงทำต้องทำยังไงมีขั้นตอนไง
นี่ตาม้าแกต้องรีบไปแจ้งความกับตำรวจเขาเลยแล้วก็ต้องไม่เกินสามเดือนด้วยนะคือเร็วที่สุดเท่าไหร่รีบไปเลยวันนี้ได้ยิ่งดีแล้วแกก็ต้องหอบเอาหลักฐานเอกสารทั้งหมดไปให้ตำรวจเขาด้วยนะมันก็จะมีไอ้พวกรูปโปรไฟล์แล้วก็ไอ้โพสต์ขายของที่มันหลอกแกอ่ะอันนั้นอ่ะแคปหน้าจอไปนะแล้วแกก็เอาไอ้เลขที่บัญชี ที่แกโอนเงินไปให้มันแชทข้อความมีไหมที่แกคุยนั่นอ่ะแคปไปให้หมดและสุดท้ายเลยนะก็คือหลักฐานการโอนเงินยังเก็บไว้อยู่เปล่า นั่นแหละทุกอย่างเลยรูปนี้ด้วยเอาไปให้ตำรวจเขาไปให้หมด
สองหมื่น ได้อะไร
ใครจะเอาไหมใครจะเอาไหม
อ๋อ
เอาไปแปะข้างฝาที่ห้องไป
เก็บไปเป็นที่ระลึก
แปะทำอะไรเรา
โอ้ตายแล้ว
อันนี้ต้นทุนประมาณสองบาท
นี่คุณดู นี่
อุ๊ย
คนดู
ภาพสวยแล้วคนดูเยอะนะ
ใช่
ยอดไลค์ก็เยอะด้วย
ต้องดีมากแน่เลย
Good morning everybody.
อ้าวคุณปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปิดปี้ เป็นไงบ้าง ยอดเบเกอรี่ของแกพุ่งไหม
อ๋อ เบเกอรี่ เจ๊งละค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมเจ๊งอะครับ ผมเห็นยอดวิวโฆษณาเนี่ยพุ่งเยอะมากเลยนะครับ
จริง ๆ แล้วมันก็เป็นความผิดของปิดปี้เองแหละค่ะ พอดีว่าปิดปี้เนี่ยทำเบเกอรี่ออกมาแล้วมันไม่ตรงปกใช่ไหมลูกค้าเนี่ยก็เลยมาโวยวายต่อว่าเสียหายแล้วก็ขอเงินคืนกันเยอะเลยอ่ะ ปิดปี้ก็เลยคิดค่ะว่าแบบเลิกทำดีกว่า ถ้าเกิดวันนี้ทำออกมาได้ไม่ตรงปกแบบนี้ก็ไม่ทำต่อเลยดีกว่า อืม
ไม่เป็นไรนะ แกทำถูกเขาแหละ
ใช่ครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานโรงพยาบาลน้องศรีธัญญาครับผม
อะไรของป่าเนี่ย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
คุณปิดปี้ครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณปิดปี้จะเจอสิ่งที่ทำแล้วทำได้ดีแน่นอนครับ
ฉันเจอแล้วค่ะ
ฮะ เจอแล้ว
ใช่
อะไรอ่ะ
ธุรกิจโรงเรียนสอนเล่นตลกค่ะ
โรงเรียนสอนเล่นตลก
ถั่วต้ม
ถูกต้อง
เออ นั่นแหละ แล้วฉันก็อยากให้พวกคุณทุกคนเนี่ย ช่วยกันทำโฆษณาโปรโมทธุรกิจโรงเรียนสอนเล่นตลกให้กับฉันด้วยค่ะ
เออ คือว่า
คิดไม่รอดแน่เลยจะไปรับทำมันไม่ขำไม่ฮาแล้วมันจะรอด
ใครจะสอนสอนเองเหรอ
เออ แล้วใครจะมาเรียน คือ
กำลังคิดว่ามันจะไม่รอดใช่ไหมคะ มานี่เลยค่ะ ปิ๊ปปี้จะโชว์ให้ดู
ฉันเหรอ
ใช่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 เกมทดสอบความไว จับตรงไหนตอบได้
ตูด
หัว หัว
ไหล่
เออ
หัว ตูด ไหล่ ตูด หัว
เขาเล่นกันห้าสิบปีที่แล้ว
ไหล่ ตูด ไหล่ หัว ตูด โอ้ยพอแล้วปิ๊ปปี้
ครับนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ว่าบริษัทผลิตสื่อโฆษณาอย่างพวกผมเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ผู้บริโภคชื่นชอบในสินค้าหรือบริการของเจ้าของสินค้า พวกเราจึงต้องสรรหาเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะหันมาสนใจโฆษณาของเราให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นในสื่อโฆษณา บางทีก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับสื่อด้วยนะครับ
ฉันเหรอ
ใช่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 เกมทดสอบความเร็ว จับตรงไหน ตอบได้
หัว เอ้ย
เออ
ถูกแล้ว
ถูกอีก เกมทดสอบความไว
เกมทดสอบความไว